อ่าพี่อย่างนี้ ซื้อดูครั้งแรกรู้ว่าตั้งใจทุกคนที่ซื้อเพราะดูตั้งแต่แรกรู้เลยว่าตั้งใจทุกคนขอบคุณมากครับผม ตั้งใจครับ บ่ได้เอาเงินพี่น้องฟรีๆเด้ครับผมก็ลงทุนอยู่ ลงทุนหนึ่งหลายใจค่าแห้งลูกๆลูกๆกับน้องๆก็ได้ค่า โตไปรอเลี้ยงในช่วงปิดฤดูกาลสองก็เช่าชุดเช่าอะไรมาที่มันเป็นงานวัฒนธรรมเงี้ยฮะเฮาบ่ได้มีจังซี่ครับ ไปเช่ามาเพื่อให้มันสมบูรณ์ วันเกิดน้องแอนอย่าลืมทำกลุ่มปิดนะครับครับผมอ๋อบัตรมีตติ้งของแอนน่ะเหลืออยู่ประมาณห้าสิบที่นั่งอยู่นะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้จองเนี่ย หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทได้เสื้อหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เป็นงานแฟนมีตแอนอรดีในวันเกิดแอนด้วยนะครับ ที่โรงแรมเราเลย The Boss Green Hotel ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบบัตร ตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบบัตรนะครับผม ถ้าโรงแรมเต็มทุกคนไม่ต้องห่วงคือ มันอยู่ในพื้นที่ที่โรงแรมเยอะอยู่แล้วมันอยู่ในเมืองเขตไกลเมืองอยู่แล้วใช่ไหมครับ โรงแรมอยู่ในเมืองก็เยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงคือมาเลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ขายเป็นเก้าอี้นะครับ ขายเป็นเก้าอี้ นะครับเป็นงานแฟนมีตทุกคนจะได้เสื้อหนึ่งตัวแล้วก็ เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ หนึ่งทุ่มถึงถึงเที่ยงคืนสองชั่วโมงแรกก็จะเป็นกิจกรรมมีตติ้ง แฟนคลับแอนอรดีนะครับในทุกๆบ้านทุกๆชมรมก็คือทุกท่านที่มานั่นแหละ ก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้เลย ซื้อบัตรเข้ามา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท นะครับ กิจกรรมที่จะทำให้ทุกคนได้ใกล้ชิดสนิทกัน มีรถตัดหน้าเรา กิจกรรมที่ทุกคนแบบใกล้ชิดสนิทกันนะครับแล้วก็ สองชั่วโมงท้ายก็จะเป็นพี่อ้อมไม้เมือง ร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราได้อบอุ่นอบอุ่นเป็นฟิลอบอุ่นครอบครัว นะครับแล้วม่วนจอยกับเวียงนฤมล นะครับเวียงนฤมลกับสิบห้าทุกคนแบบปิดท้าย เราก็จอยกันเต็มที่เลยเครื่องดื่มมีขาย มาต้องมาได้เหลือบัตรอยู่ห้าสิบบัตรอ่าถ้าใครอยากซื้อบัตรแฟนมีตของแอนในวันเกิดแอนนี่ครับ ก็ไปที่เพจซื้อตั๋ว เอ บี Story นะครับซื้อตั๋ว เอ บี Story ก็ สิบอกว่า มันเป็นหลายงานในวันเดียวกันในโอกาสเดียวกัน ทั้งเปิดคาเฟ่อย่างเป็นทางการด้วย เปิดคาเฟ่เปิดห้องประชุมอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ แล้วก็วันเกิดแอนด้วยแฟนมิตรแอนด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเด้อ มารอดูลูกกาฟิลครับผมพี่สาวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ กาฟิลกับกำลังเก่งปีนี้เพิ่นกำลังเต็มบาว ครับเต้นก็เก่งแบบ skill แบบ มืออาชีพแล้วแอบดูอยู่ เห็นดูในคลิปน้องๆเขาถ่ายคลิปลง เสียดายไม่ได้ไปติดงานโอ้ย แคนเซิลงานครับมาเพื่อเพื่อการนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมตั้งใจขับรถก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะรีบอยู่เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเย็นนี้เราไปเจอกันในกลุ่ม อี พี ที่หกนะครับ ครับผมเย็นนี้เราไปเจอกันในกลุ่มไปโสเลกันในกลุ่ม อี พี ที่หกนะครับผม